สวัสดีครับทุกคนนะตอนนี้เราอยู่ที่เกาะล้านแล้วเรียบร้อยนะครับผมเราทำการนั่งสปีดโบ๊ทมานะครับ ราคาตอนนี้สปีดโบ๊ทนะครับอยู่ที่ไปเนี่ยมา150 บาทนะครับแล้วก็ถ้าไปกลับนะครับราคาจะอยู่ที่250 บาทนะครับผมเราขึ้นสปีดโบ๊ทที่แหลมบาลีไฮนะครับก็จะมีพนักงานนะครับเขามาคอยต้อนรับนะครับแล้วก็พาเราไปซื้อตั๋วนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่ที่พักนะครับเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวจะพามาดูด้านในกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับที่พักของผมจะประมาณนี้นะครับ ไอ้ฝ้ายนะฮะมันเมาเรือนะฮะที่พักผมจะประมาณนี้นะครับแอร์เย็นนะห้องสะอาดมากนะครับสะอาดตามากนะครับผมก็มาเที่ยวรอบนี้ที่พักจะประมาณที่เรามาพักกันประมาณเท่าไหร่ฝ้ายที่เราจองกันมา 1,700 นะครับก็มาเที่ยวก็คือมาพักผ่อนนะฮะสไตล์คนวัยทำงานนะโอเคนะครับเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของห้องน้ำนะฮะ อันนี้คือส่วนของห้องน้ำนะครับผม สะอาดตามากนะครับเพื่อนๆนะฮะที่พักจะชื่อว่า PP Villa ใช่ไหม PP Villa นะครับผม มีทีวีให้1เครื่องนะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านนอกกันนะแล้วก็ที่พักในราคาที่ผมแจ้งไปนะครับเขาก็จะมีมอเตอร์ไซค์ให้1คันนะครับผม นะสามารถใช้ได้นะฮะ โอเคก็ประมาณนี้ครับก็เดี๋ยว ขอพักผ่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันนะครับผม ไป โอเคครับก็ตอนนี้เราก็มาหาอะไรกินนะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับชื่อก๋วยเตี๋ยวลุงติ๋วนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อต้มยำ ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศร้านก็จะประมาณนี้ นะฮะ คนน้อยครับแล้วก็ตอนนี้มีฝนตกด้วยนะครับ นะฮะโอเคแล้วเดี๋ยว เรากินก๋วยเตี๋ยวก่อนแล้วเดี๋ยว ไปเที่ยวต่อนะครับ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาถึงที่หาดนวลคือฝนตกด้วยนะครับตอนนี้ลุยฝนมาเลยไม่เป็นหาดที่เงียบๆนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะพาเดินดูนะครับว่าน้ำใสไหมนะครับแต่ว่าฝนมันตกนะมันน้ำไม่ค่อยใสใช่ไหมกินอะไรอ่ะ
อืม <laughs> ดูสภาพ
<laughs> บรรยากาศดีนะ เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดู โอ้ฝนตก ตอนนี้หาดนวลฝนตกนะครับแล้วก็คือน้ำทะเลบางคนเขาก็เล่นได้นะครับถ้าเพื่อนไม่กลัวนะก็เล่นได้นะ โอเคฮะเดี๋ยวเราพาเพื่อนไปเดินดูนะครับ หาดนวล มีอะไรบ้างนะครับ
เนี่ยมีหลอดด้วย
เดินเล่นไปเรื่อยๆ ฝนตกแต่อากาศมันก็ดีนะครับมันไม่ได้ตกตลอดนะเพื่อนๆมันจะตกแล้วก็หยุดนะครับตกแล้วก็หยุดนะ คือถ้าใครที่ต้องการที่จะลงเล่นน้ำเนี่ยก็สามารถลงเล่นได้นะครับ
น้ำมันก็ใสอยู่นะเนี่ย
ใสโอ้ย
โอ้ยเรียบร้อยเลย
เปียกเลย น้ำใสแล้วก็ หาดไอ้นี่นะ เขาเรียกว่าอะไรนิ่มอ่ะ โอเคเดี๋ยวไปต่อนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่หาดเทียนต่อนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าหาดเทียนปีนี้จะสวยไหมนะครับเดี๋ยวก็ลองไปชมพร้อมกันนะครับผม ไป โอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้มาถึงแล้วนะครับที่หาดเทียนนะฮะ ตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วนะครับผมหาดเทียนเดี๋ยวพาเพื่อนมาเดินเล่นกันนะครับ หาดเทียนเป็นอีกหาดหนึ่งเลยนะครับที่สวยนะฮะในเกาะล้านนะครับผมหาดเทียนที่มันจะมีสะพานแบบนี้นะครับ เห็นไหมให้เราเดินไปเรื่อยๆนะครับ สะพานแบบนี้นะฮะ ดูวิวครับสวยมากด้านหลังเป็นไง น้ำใสและวิวสวยมากนะฮะ โอ้น้ำใสมากนะครับ ดู โอเคเดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับถึงแล้วนะครับ
ว่าอยากพายเรือ
หาดเทียนนะฮะ ดูน้ำใสมาก เกาะล้านบรรยากาศปีนี้ค่อนข้างดีนะครับ หรือว่าผมมาในช่วงของ ฤดูฝนด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับคือถ้ามาเที่ยวทะเลฤดูฝนนะครับอากาศหรือบรรยากาศมันก็จะประมาณนี้นะฮะก็คือแดดจะไม่แรงนะครับแล้วก็ มีฝนตกแบบปลายๆนะครับผม น้ำคือใสมาก โอเคครับผมก็สรุปนะครับที่เราได้มาเดินเล่นที่หาดเทียนนะฮะน้ำใสมากนะครับบรรยากาศดีมากแล้วก็มีกิจกรรมคือมีพายเรือมีให้เช่าพายเรือด้วยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่สถานที่ต่อไปเลยนะครับเดี๋ยวก็รอดูนะครับว่าจะเป็นที่ไหนนะฮะ โอเคครับผมตอนนี้เรามาถึงที่หาดทองหลางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ว่าตอนแรกเนี่ยจะพาเพื่อนๆนะไปที่เกาะลับนะครับที่อยู่ตรงด้านหลังนู่นเลยแต่ว่ามันเดินไปไม่ได้นะครับเนื่องจากตอนนี้นะน้ำมันขึ้นสูง นะฮะน้ำมันขึ้นสูง เพื่อนๆก็จะถ้ามาที่นี่นะครับก็จะเป็นเพียงได้ถ่ายรูปนะครับเฉยๆนะฮะอยู่ตรงด้านหลังตรงนู้นนะครับ ถ่ายรูปอยู่ตรงด้านหลังตรงนู้นนะฮะก่อนที่จะข้ามไปตรงถ้ำลับของเราตรงนู้นนะครับผมโอเคครับผมถือว่าไปไม่ได้นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปต่ออีกที่หนึ่งนะจะไปที่ไหนต่อครับฝ้าย
ไปไหนดีอะไปหาดตายายเหรอ ใกล้ๆ
หาดตายายใช่ไหมโอเคก็เดี๋ยวดูกันนะครับว่าหาดตายายมันจะเป็นยังไงนะครับเกาะล้านปีนี้นะฮะ โอเคไปเลยดีกว่า นะครับ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะครับ หาดข้างล่างเป็นหาดอะไรนะ เป็นหาดตาแหวนนะฮะ จุดชมวิวบนนี้เหมือนเขา ทำใหม่ป่ะเหมือนเขาทำใหม่ป่ะวะ เขาทำใหม่เนาะนะฮะ
เอ้ยทำดีกว่า
ทำดีกว่าเดิมนะครับ สวยมากเลยนะถ้าไม่เห็นกับตานี่คือสวยจริงๆดูด้านล่าง
เกาะล้านเปลี่ยนไปแล้ว
ครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับมีเหมือนเดิมเลยมุมนี้นะฮะ โอเคครับผมก็มาถึงแล้วนะครับหาดตายายนะฮะ เดี๋ยวเดินไปดูข้างล่างนะใช่ไหมว่า จะสวยเปล่า
เมื่อยแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย เมื่อยแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
เมื่อยเหรอ
เออ
<laughs>
เดินอย่างเงี้ย
ทำไมต้องเดินยังไง
มันเดินแบบว่าต้องชะลอไง
ไหนไหน อ๋อไหนแล้วมันต้องเดินยังไงไม่เมื่อย โอเคถึงแล้ว น้ำใสคนเยอะนะเดี๋ยวเราจะเดินไปทางไหนดีเดินไปตรงนู้นไหม เดินไปตรงนู้น
เขาไปถ่ายรูปกันตรงนู้นเขาไปถ่ายรูปบนหิน
ไป อ๋อเป็นมุมถ่ายรูปใช่ป่ะเล็ก
ง่วงแต่ไม่นอนอ่ะ
ๆหาง่วงเหรอ <laughs> ก็ขอนั่งพักสักหน่อยนะครับวันนี้คือตั้งแต่มาถึงเราก็เที่ยวกันอย่างเดียวเลยใช่ป่ะขับรถเล่นกันอย่างเดียวเลยเมื่อสักครู่นะแวะซื้อโรตีเนาะตรงหาดตาแหวนป่ะ
อืม อืมเต่า
นะมาสองชิ้นตอนนี้ก็นั่งอยู่ตรง หาดตายายนะฮะนั่งชม
โรตี
บรรยากาศนะครับ
อาบัง
พระอาทิตย์ตกดิน
แต่ว่า
นะฮะ
อาหารนี้วัยรุ่นเยอะนะ
ใช่ไหม
แต่เออ แบบ วัยรุ่นแบบถ่ายรูป อืม โรตีบัง
ชิ้นเท่าไหร่นะ25 บาท
25 บาทธรรมดา
อันนี้เป็นแบบธรรมดานะ
ใส่ไข่เท่าไหร่
อร่อยอยู่ว่ะ
บังเขาการันตีความอร่อย มันก็โรตีปะโรตีปะ ก็โรซ่าเหมือนกันปะ อืมก็ เดี๋ยวไปว่ายน้ำ ที่พัก
อร่อยว่ะ โอเคฮะเจอกันตอนเย็นเลยนะครับที่พักแล้วกันเนาะแล้วก็ไปดูว่า เย็นนี้เราจะซื้ออะไรมากินนะครับโอเคครับผม โอเคฮะก็เราไปเดินตลาดกันมาแล้วนะครับ แล้วก็เข้าที่พักเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อาบน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะ แล้วก็ไปซื้อกับข้าวมานะฮะดู นะฮะนี่เป็นข้าวผัดปูนะครับ จานละ60 บาทนะครับ แล้วก็2อย่างนี้เป็นตำปูปลาร้ากับตำไทยไข่เค็มนะฮะ แล้วก็มีปลาด้วยนะครับ เป็นปลานิลเผานะครับ แล้วก็มีไก่ทอดนะฮะเป็นปีกไก่ทอดนะฮะก็ทั้งหมดนี้ตกอยู่ที่ประมาณ500 บาทนะครับผม นะข้าวผัดปู60นะครับปลานิลเนี่ย200 บาทนะฮะแล้วก็ตำ2อย่างเนี้ยมันก็ประมาณ140นะครับรวมข้าวเหนียวแล้วนะโอเคนะฮะก็เดี๋ยวทานข้าวนะครับ แล้วก็เจอกันพรุ่งนี้เลยนะครับพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวจะกลับแล้วนะก็เดี๋ยวมาดูว่าเราจะไปทำอะไรก่อนกลับนะครับผมโอเคนะ นี่เดี๋ยวพามากินปลา เป็นปลานิล ย่างเกลือนะครับ ตำไทย ไข่เค็ม อร่อยเลยโอเคครับก็วันนี้ก็มาอยู่กับเรานะครับเป็นวันที่2นะฮะก็เดี๋ยววันนี้เราต้องกลับที่พักแล้วนะครับผมกลับบ้านนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือที่ท่าหน้าบ้านเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะกลับโดยเป็นเรือโดยสารขนาดใหญ่นะครับที่มันไม่ใช่สปีดโบ๊ทแล้วนะครับผมนะฮะก็สรุปนะครับผมมาเที่ยว2วัน1คืนนะครับก็ไปเที่ยวตามหาดนะครับที่เราพาเพื่อนไปดูนะครับแล้วก็ได้กลับมาเล่นนะครับสระน้ำที่พักนะครับผมแล้วก็ไปเกาะลับอีกหนึ่งที่นะครับแต่ว่าเราไม่ได้ไปนะครับเพราะว่าน้ำมันขึ้นสูงนะครับผมก็เลยไม่ได้เดินข้ามไปนะครับ คือถ้าใครจะไปเกาะเขาเรียกว่าเกาะลับนะครับผมสถานที่ลับที่เกาะล้านนะต้องรอให้น้ำเนี่ยลดก่อนนะครับถึงจะไปได้นะฮะมี3ที่นะครับแต่ว่าเราพาไปที่แค่ที่เดียวนะครับผม ถ้าใครนะครับผมสงสัยหรือว่าไปสถานที่ไหนไม่ถูกนะครับก็สามารถคอมเมนต์สอบถามผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบนะครับใต้คลิปนี้เลยนะครับผมโอเคนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะครับเที่ยวเกาะล้าน2วัน1คืนก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปต่อไปและสถานที่ต่อไปนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็สวัสดีครับ